มีเรื่องเล่านะของ อาจารย์คนหนึ่งซึ่งเป็นที่ยกย่องมากว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในทางธรรมเขายกย่องเหมือนว่าเป็นอรหันต์เลยไม่ต่างจากเทพเจ้า วันหนึ่งขณะที่พาลูกศิษย์เข้าไปในป่า ปรากฏว่าไปเจอเสืออยู่ข้างหน้าลูกน้องก็วิ่งหนีกระเจิง ตัวอาจารย์ท่านนี้ก็วิ่งด้วย ลูกน้องเห็นก็เกิดความสงสัยแล้วก็รู้สึกว่า เสื่อมศรัทธาเล็กน้อยว่าทำไมอาจารย์ ถึงหนีเสืออย่างนั้นทั้งที่อาจารย์นี้เป็นผู้ที่ มีคุณธรรมสูงมาก ก็เก็บอยู่ความรู้สึกนั้นอยู่ในใจ จนกระทั่งเมื่อวันที่อาจารย์ใกล้จะตาย ก็เลยถามเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่าทำไม อาจารย์ถึงหนีเสืออาจารย์กลัวเหรอ อาจารย์บอกไม่กลัว ลูกศิษย์ก็เลยถามว่าวิ่งทำไมอ่ะแกบอกว่า คิดว่าเป็นการดีกว่าที่จะวิ่งหนีเสือนะเพื่อจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหนีความลำพองใจในวันหน้า คือไม่วิ่งหนีเสือก็ได้แต่ว่ามันจะเกิดความลำพองใจขึ้นมากิเลสมันจะฟูฟ่องขึ้นมาว่าฉันแน่ และความรู้สึกว่าฉันแน่นี่มันน่ากลัวกว่าเสือสิ เพราะว่ามันสามารถจะครองใจไปได้นาน แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความเหิมเกริม อาจารย์ก็เลยบอกว่าหนีเสือดีกว่า เพื่อจะได้ไม่มาต้องลำพองใจว่าฉันเป็นคนเก่ง แม้ว่าตัวจะไม่กลัว อันนี้ก็เป็นวิธีที่เรียกว่าท้าทายไอ้ตัวมานะตัวตน มันอยากจะอวดเก่งนะบางทีก็ต้อง แกล้งทำเป็นไม่เก่งเพื่อให้มันหายเหิมเกริมซะบ้าง อันนี้ก็เป็นวิธีการลดละตัวตนที่ทำให้อ่อนน้อมถ่อมตัวมากขึ้น ทีก็ต้องดัดนิสัยมันอย่างนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามวางฟอร์มอยู่เสมอ มันก็จะกลายเป็นการเติมเชื้อเติมพลังให้กับตัวกิเลสตัวนี้ซึ่งมันก็จะมาครอบครองใจมากขึ้น ทำอะไรก็เลยไม่คิดว่าตัวเองผิดพลาดเลย มีความผิดพลาดก็ไม่ยอมรับเพราะกลัวเสียฟอร์ม นะเพราะว่ากิเลสมันมานะมันไม่ยอมอยู่แล้ว เพราะถือว่าความผิดพลาด คือสิ่งที่ไม่ดี แทนที่จะมองว่าเอ้ยความผิดพลาดมันก็ดีนะมันช่วยทำให้เราเกิดปัญญา อย่างพระพุทธองค์เนี่ยก็มีคนมาถวาย อาหารที่ประณีตจีวรที่ประณีต บางทีก็มีคนนำชื่อเสียงเกียรติยศมาให้ยกย่องพระองค์ แต่พระองค์ก็ไม่หวั่นไหวคือไม่ได้ปฏิเสธแต่ใจก็ไม่ได้ยอมติดหรือว่าหวั่นไหว เพราะรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมันเป็นแค่หัวโขนเรียกว่าชื่อเสียงเกียรติยศ หัวโขนอย่างที่บอกไว้แล้วเนี่ยมันมีไว้ใส่เวลาเล่นละครเท่านั้น เวลาเลิกเล่นโขนก็ต้องถอดหัวโขนออกไม่ใช่มาใส่ ไปตลอดเข้าห้องน้ำก็ใส่กลับบ้านก็ใส่กินข้าวก็ใส่ มันก็โง่เท่านั้นแหละ แต่คนจำนวนไม่น้อยก็ไปยึดว่ามันเป็นตัวเราของเราก็เลยใส่ไปตลอด ไปไหนมาไหนไม่มีใครทักก็ไม่พอใจ ตะคอกในใจว่าไม่รู้ว่าอ้วเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นคนดัง อันเนี้ยมันก็ทุกข์นะไปไหนไม่มีคนรู้จักพวกดาราพวกคนดังพวกคนเก่งคนดังไปไหนไม่มีคนรู้จักไม่มีใครทักนี่มันทุกข์มากเลย น่าจะยินดีที่มันทุกข์เพราะตัวทุกข์นี่มันคือตัวกิเลสตัวมานะ ให้มันทุกข์ไป มันจะได้หายซ่า จะได้หายกำเริบ อันนี้เราต้องถือว่ารู้จักเกี่ยวข้องกับมันอย่างถูกต้อง ให้เห็นว่าเป็นหัวโขนเฉยๆมีคราวหนึ่ง หลวงพ่อโตท่านได้รับนิมนต์ให้ไปงานบุญแถวในสวนแห่งหนึ่งวัดท่านอยู่วัดระฆังก็ต้องนั่งเรือเข้าไป ตอนนั้นท่านเป็นสมเด็จละสมเด็จพุทธาจารย์ เป็นงานพิธีสำคัญก็ต้องมีพัดยศไปวางไว้บนเรือด้วยตั้งไว้บนเรือขณะที่เข้าไปในคลองบางกอกน้อยปรากฏว่ามันเป็นหน้าแล้งแล้วก็น้ำนี่น้ำลดเรือไปได้ไม่ไกลก็ติดโคลน เด็กวัดก็ลงไปเข็นเรือแต่เข็นไม่ไป ท่านก็ลงมาเข็นด้วย พอดีก็มีพวกเด็กพวกชาวบ้าน ชาวสวนแถวนั้นเห็นก็ ส่งเสียงร้องกันเกลียวว่า สมเด็จเข็นเรือเว้ยสมเด็จเข็นเรือเว้ยคือท่านเป็นพระที่มีคนรู้จักเยอะ เพราะท่านมีเมตตามากคนก็พูดตะโกนกันสมเด็จเข็นเรือเว้ยท่านได้ยินท่านก็ตะโกนกลับไปตะโกนกลับไปสบายๆว่าฉันขรัวโตจ้ะ ฉันไม่ใช่สมเด็จสมเด็จอยู่ที่เรือนั่นแล้วท่านชี้ไปที่พัดยศ คือเขาให้ท่านเป็นสมเด็จแต่ท่านไม่รับท่านก็ถือว่า ท่านก็ยังเป็นขรัวโตไอ้สมเด็จนั้นเป็นหัวโขนหรือพัดยศเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นท่านไม่รู้สึกอะไรที่จะไปเข็นเรือ นะแล้วท่านก็บอกฉันเป็นขรัวโตจ้ะ ฉันไม่ใช่สมเด็จนะสมเด็จอยู่ที่พัดยศเนี่ยเราเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงเกียรติยศหรือว่าตำแหน่งฐานะถ้าเราเกี่ยวข้องแบบนี้ก็ไม่มีทุกข์นะ แต่ถ้าเกี่ยวข้องไม่เป็น อาจจะมีความสุขชั่วคราวแต่ว่าก็อาจจะทุกข์ถาวรก็ได้ คนที่ ไม่มีสติหรือไม่มีปัญญารู้ทันความจริง นะก็ จะปล่อยใจให้เพลินไปกับ สุขเวทนาหรือว่าอิทธารมณ์ฐารมณ์ก็คืออารมณ์ฝ่ายบวกหรือว่าที่เราเรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมฝ่ายบวก คือได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญหรือว่าได้สุข ก็จะเพลิน เมื่อเพลินแล้วก็ยังไม่ระวังตัวไม่ได้ระลึกว่า สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปเสื่อมไปแปรเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลามันแปรเปลี่ยนไปเสื่อมไปอย่างนี้ก็ตกลงมาก็เจ็บ และยิ่งเจอสิ่งที่ตรงข้ามเข้าไปอีกคือ การตำหนิ การติฉินหรือว่าการลักเอาทรัพย์เอายศไป ก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ เราลองพิจารณาดูเถอะนะในความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นในใจของเรา แม้แต่ที่มันเป็นฝ่ายบวกก็ตาม เราไปเพลิดเพลินยินดีกับมันเมื่อไหร่ ก็ เตรียมใจทุกข์ไว้ เพราะว่าพอมันหายไป เราก็จะอาลัยเราก็จะเสียดายอันนั้นแหละก็คือ ความทุกข์ ที่แสดงตัวออกมาแล้ว หลวงพ่อชาท่านเปรียบเหมือนกับว่า ความทุกข์ก็คือหัวงูความสุขก็คือหางงูมันจับหัวงูหัวงูก็กัด จับหางงู แป๊บเดียวมันก็แว้งเข้ามากัด จับหางงูคือไปยึดเอาความสุข ไปยึดติดความสุข แต่ถ้าจับแล้วก็ รีบปล่อยทันทีไม่ยึดติดเอาไว้อันนั้นก็ไม่เป็นไรงูมันแว้งกลับมากัดไม่ทัน นั่นคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตาม นะสุขก็ตามทุกข์ก็ตามก็ ให้มีสติรู้ไว้อย่าไป ยินดียินร้ายกับมัน อริยสัจก็คือมีทุกข์แล้วต้องหาสาว สมุทัยให้เจอสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ บางที คนเรานี่ก็ ไม่ต่างจากเวลาหมามันเจอคนเอาไม้มาแหย่หมามันจะทำยังไง หมามันจะกัดไม้ แต่ว่าเขาว่าเสือหรือสิงโตนี่มันไม่กัดไม้มันกัดคนที่ถือไม้แทน หมานี่มันสาวไปไม่ถึงเหตุแห่งทุกข์นะมันก็กัดแต่ไม้ แต่เสือนี่มัน สาวไปถึงเหตุแห่งทุกข์ก็คือคนน่ะเอาไม้มาแหย่มันก็เลยกัด ไม้มันไม่กัดมันก็เลยกัดคนไม่กัดไม้นะ นี่บางทีคนเรานี่เหมือนกับหมานะคือว่า มันได้แต่ ไปเล่นงานตัวปลายเหตุไอ้ตัวต้นเหตุนี่ มองไปไม่ถึง ไอ้ที่เครียด จนแล้วเครียดแล้วกินเหล้าเนี่ยคือ ไปแก้ที่ปลายเหตุนะ หรืออย่างเสียงดังรำคาญ บางทีไปนึกว่าต้นเหตุนี่คือ คนที่ส่งเสียงดัง บางที ลืมไปว่าใจเราก็มีส่วนใจเราก็เป็นเหตุเหมือนกันเสียงบางทีไม่ดังหรอกแต่ใจเราไปจดจ่อ ก็ไปแก้ไปคิดไปแก้ว่าต้องให้พูดให้เสียงเบาหรือว่าเลิกส่งเสียงดัง แต่ใจเราต่างหากนะที่มันหาเรื่อง ใจเรามันหาเรื่อง คือไปยึดไปจดไปจ่ออยู่ตรงเสียงนั่นแหละ ถ้าไม่ฟังมันก็ไม่รำคาญใจ แต่พอไปฟังเขาก็รำคาญใจ ก็ต้องแก้ตรงนี้ด้วย เพราะว่าบางครั้งเขาก็ไม่ยอมหลีเสียงดัง เราก็ต้องรู้จักแก้ทุกข์ของเรา ด้วยตัวเราเอง ที่จิตที่ใจของเรา จะไปให้โลกมันเป็นไปตามใจเราทุกอย่างมันก็ไม่ได้ ต้องสาวไปที่ใจด้วยใจเรามันก็เป็นตัวการเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวการหลักด้วย อันนี้คือ การ เป็นผู้ฉลาดในการ พระเจ้าตรัสว่า ความสว่างต้องอาศัยความมืดจึงปรากฏ ความงามต้องอาศัยความไม่งามจึงปรากฏ น่าสนใจนะความสว่างนี่ ไม่ใช่ว่าต้องมีเทียนต้องมีไฟแช็กมาถึงจะปรากฏ อันนั้นเป็นเรื่อง พื้นๆไป ใครๆก็เห็นแต่ว่าที่ ไม่ค่อยเห็นก็คือว่า ความสว่างต้องอาศัยความมืดจึงปรากฏ ความงามก็ไม่ใช่ว่าต้องอาศัยการตกแต่ง ด้วยหรือประดับประดาด้วยเครื่องหอมถึงจะปรากฏไม่ใช่อันนั้น มันก็จริงอยู่แต่มันพื้นไป แต่สิ่งที่เราต้องเห็นไปกว่านั้นก็คือว่า มันต้องอาศัยความไม่งามจึงปรากฏ ไม่ใช่ว่าความสว่างจะอยู่เกิดขึ้นมาลอยๆมันต้องอาศัยความมืด ถึงจะปรากฏ อย่างนี้เราเรียกว่าอิทัปปัจจยตาก็ได้ คือมันต้องอาศัยเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ความสว่างต้องอาศัยความมืดจึงปรากฏมันปรากฏได้ยังไง ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจุดเทียนเนี่ยเทียนจะสว่างก็ต่อเมื่ออยู่ในที่มืด หรืออยู่ในห้องหรืออยู่ในเวลากลางคืน ถ้าไม่มีความมืดเทียนมันก็ไม่สว่างหรอก ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจุดเทียนกลางแดดเนี่ย เทียนมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่สว่างขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่ามันอยู่ท่ามกลาง แสงที่จ้า เทียนจะสว่างก็ต่อเมื่ออยู่ในห้องที่มืดหรืออยู่ในเวลากลางคืน ในตอนเดียวกันความมืดต้องอาศัยความสว่างจึงปรากฏนะ ความมืดต้องอาศัยความสว่างจึงปรากฏ อย่างง่ายๆคือว่า เงาไง เงาคนหรือเงาแดดหรือเงาไม้ก็ตามเนี่ย มันต้องมีแดดต้องมีความสว่างถึงจะเกิดเงาขึ้น ถ้าไม่มีแดดก็ไม่มีเงามันคู่กันเลย เป็นฝาแฝด ลองพิจารณาไปอีกนิดหน่อย อย่างเขาว่าเนี่ย ในดวงอาทิตย์มันมีจุดมืดจุดดับ เราส่องกล้องไป ถ้าใช้กล้องพิเศษก็จะเห็นจุดดับของดวงอาทิตย์ แต่ว่าจริงๆมันไม่ดับหรอกมันไม่มืดหรอก มันสว่าง มันร้อนขนาด1,000 องศา แต่ที่มันดูมืดเพราะว่า ไอ้รอบๆข้างนี่ มันสว่างแล้วมันจ้าแล้วร้อน 7,000 กว่าองศา ไอ้1,000 องศามันเลยกลายเป็นมืดไปเลย ความมืดต้องอาศัยความสว่างจึงปรากฏ แต่ถ้าเกิดรอบๆข้างๆนี่มันไม่สว่างขึ้นมา ไอ้ที่กลายเป็นจุดดับนี่มันก็จะสว่างชัดเจน เพราะว่ามันร้อนต้อง1,000 องศา มันร้อนยิ่งกว่า ไฟในเตาที่เราจุดซะอีก ทุกวันนี้เราทำร้ายตัวเองนะ ด้วยความคิดของเรา เราคิด เราฟุ้ง แล้วเราก็ทุกข์กับความคิด อย่างที่บอกแล้ว ทุกวันนี้เนี่ย เราไม่ต่างจากคนซึ่ง มีแก้วอยู่ในมือ เสร็จแล้วก็บีบ กำเศษแก้วนั้นเอาไว้จนกระทั่งมันบาด ทั้งที่เราเลือกได้ที่จะไม่บีบ เราเลือกได้ที่จะไม่กำ เราเลือกได้แม้กระทั่งว่าพลิกมือ ปล่อยให้เศษแก้วนั้นตกลงมา ก็ทำได้ แต่เราไม่ทำ เรานี่อาจจะไม่ต่างจากลิง ที่ เวลามันถูกกะปิมือถูกกะปินะลิงนี่ไม่ชอบกะปิใช่ไหม แต่ลิงนี่เวลามือมันไปถูกกะปิเนี่ย มันจะทำยังไง มันจะมือเนี่ยถูถู กับหิน หรือว่า กับ คาคบกิ่งไม้ ถูเสร็จก็จะมาดม ดมเพื่ออะไร ดมว่ามีกลิ่นกะปิอยู่หรือเปล่าถ้ายังมีกลิ่นอยู่มันก็จะถูอีกถูอีกถูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบางทีเนี่ย เป็นแผล ถลอก เลือดออกมาซิบๆเลย แต่ถ้ายังมีกลิ่นอยู่นั้นมันก็ยังถูต่อไป เพราะมันเกลียดกะปิ เลือดออกก็ยังถูต่อไปนะ ถามว่าไอ้ที่มันเลือดออกเนี่ย เป็นเพราะอะไรกันแน่ เป็นเพราะกะปิหรือว่าความเกลียดกะปิ กะปิไม่ทำให้เลือดออกนะ แต่เพราะความเกลียดกะปิเข้ากระดูกดำนี่แหละทำให้มันถูจนกระทั่ง แผลนี่ลึกไปถึงกระดูกก็เป็นได้ ไอ้ความเกลียดกะปินี่อยู่ที่ไหน อยู่ในใจเรา และเกลียดกะปิแบบไม่รู้ตัวเลยนะ ยิ่งเกลียดยิ่งดมแปลกไหม รู้ว่ามันเหม็นนะแต่ทำไมยังเอามาดม ยิ่งเหม็น ก็ยิ่งดมแปลกนะ ถามว่ามีแต่ลิงเท่านั้นที่ทำงี้หรือเปล่า คนก็เป็นนะ เราเกลียดอะไรก็ตามเราโกรธใครก็ตามเนี่ยมันใจมันก็จะยิ่งจ่อยิ่งคิดยิ่งนึกถึงคนคนนั้น ใช่ไหม เวลาใครมาทำให้เราโกรธใครมาทำให้เราเกลียดนี่นะ เราจะคิดถึงคำพูดคิดถึงการกระทำ คิดถึงหน้าตาของคนคนนั้น แล้วยิ่งคิดก็ทุกข์นะแล้วยิ่งทุกข์ก็ยิ่งร้อนยิ่งโกรธแต่ทำไมยิ่งคิด ยิ่งเกลียดใครจริงๆมันก็น่าจะปล่อยวางใช่ไหม เหมือนกับลิงยิ่งเกลียดกะปิก็ไม่น่าจะเอากะปิมาดมอยู่เรื่อยๆ แต่พอดมแล้วเป็นยังไง ก็ยิ่งอยากจะถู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 ให้มันหายไป นี่แหละคือปัญหาของคนเราปัญหาของจิตใจเรา จิตใจเราเนี่ย มัน เป็นตัวสร้าง ความทุกข์ให้แก่เราโดยไม่รู้ตัว เพราะความเกลียดเมื่อเกลียดสิ่งใดมันเกิดความยึดมั่นถือมั่นก็จะ ไม่ปล่อยไม่วาง ก็เหมือนกับคนที่บีบ กำ เศษแก้วเศษกระจกเอาไว้ ไม่บีบก็ทำได้ ไม่กำก็ทำได้หรือพลิก คือปล่อยให้มันตกลงมา เวลาเราโกรธใครเราเกลียดใครนี่เราเคยคิดที่จะ ปล่อย เหตุการณ์ คำพูด หรือว่าการกระทำของเขาเนี่ยออกไปจากใจไหมไม่ยอมนะมันยิ่งกำยิ่งนึกซ้ำยิ่ง นึกอยู่นั่นแหละ นี่แหละถึงเรียกว่าเราไม่รักตัวเอง อยู่มาหลายปีหน้าหนาวนี่ตอนเช้า จะไปหยิบจอบหยิบเสียมมาทำอะไรมาขุดดิน หนาวหนาวนี่ขุดดินนี่โอ้ดีนักหลวงพ่อบอก เรียกว่าใช้ความหนาวเป็นประโยชน์ปฏิบัติทำได้ดีเหงื่อไม่ค่อยออกเลย ท่านทำอยู่นานหลายปีทีเดียว ช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราต้องห่มจีวรหนาๆเนี่ยท่าน มีแต่อังสะแล้วก็ ขุดดินนะ หรืออย่างที่พระเจ้าได้คุยกับพระปุณณะพระปุณณะจะไปเมืองสุนาปันตะ พระเจ้าก็เตือนว่าคนที่นั่น ใจคอโหดร้ายนะ ถ้าเขาด่าว่า ท่านจะทำอย่างไรพระปุณณะก็ตอบว่า เขาด่าดีกว่าเขา มาทุบตี คือท่านมองนะ มองว่ามันมีข้อดีอยู่ เขาด่าก็ดีกว่าเขาทุบตีแล้วถ้าเขาทุบตีจะว่าอย่างไร เขาทุบตีก็ดีเขาเอาก้อนหินมาขว้าง แล้วเขาเอาก้อนหินมาขว้างล่ะทำอย่างไรจะว่าอย่างไร เขาเอาก้อนหินมาขว้างก็ดีกว่าเขาเอาไม้มาฟาด แล้วเขาเอาไม้มาฟาดล่ะจะว่าอย่างไรเขาเอาไม้มาฟาดก็ดีกว่าเขา มีดมาแทง พระพุทธเจ้าก็ถามต่อไปว่าแล้วเขาเอามีดมาแทงจะว่าอย่างไร เอามีดมาแทงก็ดีกว่าเขาฆ่าให้ตายนะ ทีนี้พระเจ้าก็เลยถามคำถามสุดท้ายว่าถ้าเขาเอามีดมาฆ่าให้ตายท่านจะว่าอย่างไร พระปุณณะก็ตอบว่า คนบางคนอยากตายนี่ต้องไปหามีดมาทำร้ายตัวเอง หรือต้องไปจ้างคนอื่นมาทำร้ายมาฆ่า แต่นี่ครับพระองค์นี่ไม่ต้อง ทำเลยมีคนมาทำให้เรียบร้อย นะพระเจ้าก็เลยสรรเสริญก็อนุญาตให้พระปุณณะไปเมืองสุนัปันตะได้ ปรากฏว่าเรียบร้อยนะสามารถที่จะแสดงธรรมให้ชาวสุนัปันตะอยู่ในศีลในธรรมได้ นะที่นี่เรียกว่าคือไม่กลัว ไม่กลัวเพราะว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ดีทั้งนั้น อย่างน้อยมันก็ ดีที่ไม่แย่ไปกว่านั้น นะ ของหายมองสักหน่อยนะว่ามันดีที่ หายแค่100 บาทไม่หายแค่1,000 บาท ไฟไหม้ก็มองว่าดีนะ ที่เรายังรอดชีวิตมาได้ ดีนะ ที่ลูกเราหลานเรา รอดมาได้ไม่ตายไปกับกองไฟ นะมองอย่างนี้ซะบ้างนะจะได้เป็นประโยชน์ อันนี้เราเป็นผู้ฉลาดผู้ฉลาดในการใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆ หรือเห็นประโยชน์จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น หรือว่าเห็นข้อดีของมัน นะ แต่ชาวพุทธเรานะ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าเปรียบเสมือนกับดอกบัวที่อยู่ในน้ำแต่ว่าก็เจริญเติบโตพ้นน้ำขึ้นมา แล้วก็เบ่งบาน นี่เป็นธรรมชาติของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ดอกบัวนี่ เกิดจากโคลนตมนะ แต่ว่า สุดท้าย ก็กลายเป็นดอกไม้ที่สวยงาม โคนกับปลายนี่ต่างกันเยอะเลยโคนนี่อยู่กับโคลน โคนนี่อยู่กับโคลนแต่ว่าปลายนี้ เป็นดอกบัวที่ สว่างงดงามหมดจด ใครเห็นก็ชื่นชม นี่ชาวพุทธต้องเป็นอย่างนี้คือเราเกิดมาท่ามกลางความทุกข์ อาจจะเกิดมา ท่ามกลางกองกิเลส แต่ว่าสุดท้าย ในเบื้องปลายก็ หมดจดผุดผ่อง งดงาม แล้วลองดูสิดอกบัวนี่โคนกับปลายนี่ต่างกันเยอะ เรียกว่าฟ้ากับเหวเลย โคนนี่อยู่กับตรงโคลนแต่ปลายนี่เนี่ย สว่างไสว ชาวพุทธเราต้องเป็นอย่างนี้ เราจะเกิดมายังไงก็แล้วแต่ เราจะอยู่ท่ามกลางกองทุกข์ยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้าย ใจเราเบิกบานใจเราเป็นอิสระโปร่งโล่ง ไม่มีอะไรที่จะมา ทำให้มัวหมองได้สดใส บางทีก็เปรียบชาวพุทธเหมือนกับ ใบบัวนะ ใบบัวนี่เป็นยังไง น้ำ หรือฝนหยดลงมาก็ ไม่ติด ไม่เปื้อน ใบบัว หมายถึงอะไรหมายถึงว่ากิเลสนี้นะไม่สามารถที่จะย้อมติด ฉาบทาจิตใจของผู้ที่ รู้ตื่นแล้วก็เบิกบานได้